สบายดีท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการปลดล็อกหรือว่า bypass Huawei Y ห้า เนาะ หลังจากเครื่องที่เจ้าติดล็อกเนาะมันจะเปิดมาประมาณนี้เจ้ากดกลับไปก่อนเนาะ กด next ไปก่อนเลือกภาษาของเจ้าแล้ว next ไปเนาะ อันนี้มันถามยอมรับอันนี้ เอ ส ดี card ใส่เนาะ อามาในนี้สำคัญเนาะให้เจ้าเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะถ้าว่าเจ้าบ่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมันจะกดไปบ่ได้เนาะ ให้ลองเชื่อม Wi-Fi นะ เชื่อม Wi-Fi แล้วคลิก next ไป หลังจากเชื่อม Wi-Fi สำเร็จแล้วคลิก next ไปเนาะถ้าเจ้าอยากเบิ่งว่าเครื่องมันติดล็อกบ่ ถ้าเจ้าบ่แน่ใจ บางเครื่องมันก็บ่ติดมันก็ผ่านเลย อ่าถ้าว่าไฟมันเด้งขึ้นมาให้อัปเดตแบบนี้บ่ต้องเนาะคลิกกลับมา อ่าถ้าว่าจะมาในหน้านี้เนาะ เจ้าสังเกตมันจะบ่มี skip เนาะหรือว่ากดข้ามแสดงว่าเครื่องเจ้าติด Gmail อ่าบ่เชื่อเจ้าคลิก next เบิ่ง เด้มันจะกดบ่ได้มันบอกให้เฮาใส่อีเมลเพราะว่าเฮาบ่จื้อเนาะ มันเป็นเจ้าของเก่า วิธีการแก้รุ่นนี้ก็ง่ายๆให้เจ้ากดกลับไปที่หน้าหลักเนาะแต่ว่ารุ่นนี้มันกดกลับบ่ได้เจ้ากดปิดเปิดเครื่องบานหนึ่งให้มันกลับไปที่หน้าหลัก หลังจากเจ้าเปิดมาหน้าหลักได้แล้วเนาะวิธีการปลดล็อกหรือว่าบายพาสรุ่นนี้ก็ง่ายๆให้เจ้าเข้าไปที่ Talkback เนาะถ้าสำหรับใครที่บ่มีคอมพิวเตอร์ให้เข้า Talkback ถ้าว่าใครมีคอมพิวเตอร์เฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันเข้าอัน Google หรือว่าเข้าอันเขาดาวน์โหลดไฟล์ได้เนาะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะสอนสำหรับคนที่บ่มีคอมพิวเตอร์เนาะ แต่วิธีการเข้า Talkback รุ่นนี้เขาจังได้มันบ่มีปุ่ม Home ก็ง่ายๆเนาะสำหรับปุ่มที่บ่สำหรับรุ่นที่บ่มีปุ่ม Home เวลาการเข้า Talkback ถ้าว่ารุ่นรุ่นใดที่มันรองรับเนาะให้เจ้าใส่สองนิ้วจิ้มไปที่หน้าจอ ให้เจ้าใส่สองนิ้วจิ้มไปที่หน้าจอจิ้มไปที่บอลว่างๆเนาะอย่าให้มันถือข้อความเดี๋ยวมันจะทำงานเนาะจิ้มไปที่บอลว่างๆจิ้มค้างไว้ รอถ่ารอถ่ามันจะมีปฏิกิริยาขึ้นมา อันนี้มันต้องใช้ความพยายามเออแบบนี้นี่ได้เนาะเดี๋ยว มันขึ้นมาสังเกตฟังเสียงมันก็ได้มันจะมีเสียงเบาเดี๋ยวจะเด้งขึ้นนี้มา แสดงว่าเจ้าเข้า Talkback ได้แล้วเนาะหลังจากเข้า Talkback ได้แล้วก็ การบายพาสคล้ายๆเดียวกับรุ่นอื่นๆเนาะเจ้าวาดตัว L
Reader primarily
วาดตัว L ที่หน้า จอ
blindness and low vision. It allows
มันจะเด้งมานะนี่ให้เลือกคำว่า Talkback Setting
feedback.
แต่มันเป็นสีเขียวก่อนแล้วย้ำๆมันจะเด้งมานะนี่ใส่สองนิ้วเลื่อนเนาะ
Context menu.
ถ้าว่าจะใส่นิ้วเดียวเลื่อนมันจะบ่ได้เนาะเห็นบ่ ใส่สองนิ้วเลื่อนเดี๋ยวลงมาชุดท้าย
Big screen when
มาหาคำว่า
thirty-four
Privacy Policy เนาะให้เจ้าใส่นิ้วจิ้มแตะเข้าไปอันเป็นสีเขียวแล้วก็ย้ำๆนะถ้าว่าเจ้าบ่อยากมักยากปิด Talkback ก่อนก็ได้เนาะ เด้ย้ำๆถ้าว่ามันยากเนาะเจ้าเออแป๊บหนึงมันเข้า มันจะเด้งมาในนี่นะ Google เนาะถ้าว่ามันยากเวลาจะแตะเนาะให้เจ้าปิด TalkBack ก่อนก็ได้เนาะวิธีการปิดก็กดปุ่มเพิ่มเสียงกับอ่าปุ่มลดเสียงกับเพิ่มเสียงเนาะพร้อมกันนี่นี่เดี๋ยวจะเด้งกันนี้ออกมาแตะโอเคเดี๋ยวสำเร็จเนาะจะก็แตะไปเลยบาดนี้ปิด TalkBack เราแตะไปเลย no thanks มันจะเด้งมาในนี่อันนี้เขาต้องบอกว่าเชื่อมอินเทอร์เน็ตเนาะต้องเข้าเว็บพิมพ์ในที่อยู่มาในนี่เนาะใส่ว่าใส่ตามข่อยเลย add adlom dot com เนาะตามที่ข่อยเคยสอนไป adlom dot com slash bypass มันจะเด้งมาหนาเว็บประมาณนี้ให้เจ้าดาวน์โหลดไฟล์เนาะไฟล์ที่จะไป bypass มันเนาะอ่าอ่านถ้าว่าเจ้าฮู้แล้วว่าเจ้าเป็น Android ยังเจ้าโหลดได้เลยเนาะ Android ตามนี่เนาะ Android ห้า Android หก Android แปด Android เก้าแต่ว่าปกติแล้ว Android ห้า Android หกเดี๋ยวนี้มันปิดแล้วเนาะมันใส่บ่ได้แล้วถึงว่าเจ้าจะเป็น Android หกแต่เจ้าก็ดาวน์โหลด Android แปด เก้าอ่าเขาจะลองให้เบิ่งเนาะถ้าว่าไผก็บ่ฮู้ถ้าว่าไผยังบ่ฮู้ก็เลื่อนลงมาลงสุดท้ายนี่ให้เจ้าเลื่อนหาคำว่าอัน setting เนาะดาวน์โหลดมันคลิกแล้วยอมรับมันโอเคอ่ามันดาวน์โหลดสำเร็จคลิกเปิด Open มันจะเด้งมาในนี่เนาะแอปแถวโหลดคลิกเปิด Setting คลิกเปิด Unknown Source นะยอมรับแอปไม่รู้จักแล้วกดกลับออกมากดอีกครั้งหนึ่งเนาะถ้าว่าไพ่ที่บุขึ้นมันจะมีคำว่า install หรือว่าติดติดตั้งคลิก accept ยอมรับคลิกเปิดเลยเลื่อนลงมาสุดท้ายหาคำว่า about phone หรือว่า about device เด้สังเกตอันนี้ขอเป็น Android version เนาะ หกจุดศูนย์ เป็น Huawei เนาะกดกลับมาได้จากหูแล้วกลับไปที่หน้าเว็บเนาะมาที่หน้าเว็บของเฮานี่ปกติ Android หกเขาต้องเขาต้องดาวน์โหลด Android หกอยู่เทิงนี้เนาะปกติเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้มันโหลดบ่ได้แล้วอ่าลองให้เบิ่งอ่าถ้าว่าไผติงโฆษณาขึ้นมาปิดกดกลับออกมาก่อนก็ได้เนาะถ้าว่าไผติงโฆษณาแล้วก็ถ้าว่าจะเข้าบ่ได้กดกลับออกไปแล้วก็เข้าเว็บใหม่เนาะอ่าเฮาดาวน์โหลด Android หกเบิ่งว่าได้บ่เออมันแตะบ่ได้เนาะบัดในบัดนี้วิธีแก้ก็คือว่าเฮาดาวน์โหลด Android แปด เก้าไปเลยเนาะล่าสุดมันขึ้นมาเนาะเห็นบอกมันบอกว่า Android แปด เก้าคลิกโอเคแล้วก็มาอีกแอปหนึ่งเนาะคำว่า เอฟ อาร์ พี Bypass เนาะดาวน์โหลดสองแอปนี้ เอฟ อาร์ พี Bypass คลิกโอเควันนี้ก็รอถ่ารอถ่ามันคืน Open นี่มันดาวน์โหลดสำเร็จเนาะถ้าว่าไผที่รอแล้วบ่เห็นมันคืนจักเทื่อเนาะ ให้เจ้าเลื่อนลงมาหาคำว่า App Setting หรือว่าแอปที่มันมีความจุหน่อยเนาะคลิกดาวน์โหลดเข้าไป ดาวน์โหลดใหม่เนาะเพราะว่าเขาจะได้เปิดไฟล์เข้าไป คลิกดาวน์โหลด เพราะว่าแอปมันมีความจำหน่อยมันจะโหลดไว้มันจะเปิดขึ้นมาให้ เด้ไม่มี Open คลิกเปิด มันก็ บ่ได้เนาะ ช่องแอปกินี้ยังโหลดบ่ได้ เออมาแล้วมาแล้วมันโหลดซ่าเน็ตมันซ่า ยังอีกแอปหนึ่ง เออบัดนี้มันดาวน์โหลดสำเร็จแล้วเนาะมันมาแล้ว หลังจากมันดาวน์โหลดแล้วจะเข้ามาในนี้ได้แล้วจะเข้ามาที่ตั้งแอปอัน Android แปดเก้าก่อน ยอมติดตั้งเนาะอยู่รูปนี้ อ่าคลิกดาวน์โหลดติดตั้งสำเร็จมันเขียนว่าโดนกดกลับมา มาที่หน้านี่ให้เจ้ามาติดตั้งแอปอ่าตัวที่สอง เอฟ อาร์ พี Bypass คลิกเปิดเลย อ่ามันจะเด้งมาในหน้านี้ให้เลือกสามขีดอยู่เทิง เลือก Browser Sign In คลิกโอเค มันก็จะเด้งมาให้เราใส่อีเมลเนาะให้เจ้าใส่อีเมลของเจ้าปกติของเจ้าอีเมลที่ว่ามันยังใส่ได้ทั้งมีรหัสผ่านเนาะ ใส่อีเมล at gmail dot com หรือว่าใส่ที่อีเมลเจ้าแล้วก็คลิก next ไปถัดไป มันก็จะถามรหัสผ่านของอีเมลตัวนี้เนาะใส่รหัสผ่านมันถูกต้อง หลังจากใส่อีเมลและรหัสผ่านแล้วเนาะถ้าว่าเจ้าบ่แน่ใจว่าถูกต้องบ่รหัสเจ้าคลิกเปิดนัด ให้เจ้าคลิกคลิกเปิดตานี่เบิ่งว่ารหัสเจ้าถูกต้องถ้าถูกต้องแล้วก็คลิก next ไป รอถ้าถ้าว่ามันเฮ็ดถึงนะมันจะกลับไปที่หน้าหน้าที่เราดาวน์โหลดไฟล์มากี้นี้ เออมันจะกลับมาหน้านี้แสดงว่าถูกต้องกดกลับไปก็ได้หรือว่ากดปิดเปิดเครื่องใหม่เนาะเข้าเครื่องใหม่รีสตาร์ท รอถ้าบัดนี้ หลังจากเครื่องเปิดขึ้นมาถ้าว่ามันทำแบบนี้คลิก exit ถ้าว่ามันยังกลับมาหน้านี้ถ้าว่าไผมันยังติด talkback อยู่เนาะบางคนถ้าว่ารุ่นนี้เนาะให้เจ้ากดปิดคือเก่า
Suspend talkback.
แล้วก็คลิกตัวนี้ออกเนาะ
Check. Not check.
โอเค
Okay. Talkback suspended.
อ่ามันจะกลับมาหน้านี้แล้วก็คลิก next ไปปกติเนาะไวๆเลยแบบนี้มันจะบ่ติดแล้ว อ่าเห็นบ่ เราก็สามารถเข้าเครื่องได้ปกติเนาะวิธีการ bypass Huawei เออบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะถ้าว่าไผที่กลับมาในหน้าหน้าหลักแล้วเนาะถ้าว่ามันยังติด TalkBack อยู่เนาะวิธีการแก้ก็ง่ายๆเนาะ ให้เจ้าไปที่ใส่สองนิ้วนั่นล่ะใส่นิ้วเดียวแตะไปก่อนแล้วก็ไปที่ตั้งค่าย้ำๆใส่สองนิ้วเลื่อนเนาะ เลื่อนลงมาเนาะ ถ้าว่าเจ้ายังบ่ได้เป็นภาษาไทยเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้เนาะ เห็นล่ะ มันจะมีการตั้งค่าการตั้งค่าขั้นสูงนี่เนาะ อ่า เลื่อนลงมามันมีว่าการเข้าถึง สังเกตในเชิงเนาะ มันจะมีคำว่า TalkBack เปิดอยู่คลิกเข้าไป เจ้าคลิกปิดซะ ตกลง เครื่องก็จะเรียนได้แบบปกติเนาะ อันนี้คือวิธีการบายพาสเนาะสำหรับเครื่องอ่า Huawei เนาะ วาย ห้า อ่าถ้าว่าไผเบิ่งคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ใดๆเนาะ อ่าคลิปการบายพาส Huawei ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะถ้าว่าไผเบิ่งคลิปนี้แล้วเอาไปใช้ได้ผลแนวใดอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ถ้าว่าไผที่เบิ่งแล้วยังบ่เข้าใจขัดข้องส่วนใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ถามได้เนาะและการสุดท้ายก็ฝากเนาะถ้าว่าไผเบิ่งคลิปแล้วมีประโยชน์ใดๆมีความรู้ใดๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพจติดตามช่องให้แน่เพื่อเจ้า จะได้ติดตามคลิปอื่นๆในอนาคตอ่ะขอขอบใจ